นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ
เจ้าแน่ใจหรือยัง ที่จะครอบครองสมบัติแห่งท้องทะเล
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล สมบัติของข้าน่ะเหรอ ไปหาเอาเองสิ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
First blood.
จงดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮะ ข้าไม่ใช่สัตว์ประหลาด ดำดิ่ง
รวมตัว
เที่ยวอสูรทะเล
An ally has been defeated.
ความโลภ มีแต่จะทำให้เจ้า
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่คือที่ของข้า
Dragon and Slayer have appeared.
สู่ท้องทะเล
Dragon has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า เส้นทางบางเส้นต้องปลดปล่อยอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า ดิ่งสู่ท้องทะเล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า สมบัติของข้าน่ะเหรอไปเช่าเองสิ
You have been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
ดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้ากลืนกิน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล
ความตายที่
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป นี่คือที่ของข้า
An enemy has been defeated.
ดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ยยะเฮ้ยยะพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เที่ยวอสูรทะเล เส้นทางบางเส้นต้องเดินผ่านไปให้
An ally has been defeated.
ได้ ด้วยตัวเอง
Your tower has been destroyed.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
ป้อมเลนมังกรของเราถูก โจมตี
Your tower has been destroyed.
ที่ เฮ้ยยะเที่ยวอสูรทะเล
ความตายคือของขวัญเดียว
พวกเจ้ามิอาจ
Enemy ultimate.
Dragon has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Slayer has been defeated.
นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล ปลดปล่อยอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า ที่ที่มองไม่เห็นมักซ่อนอันตรายเอาไว้
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have been defeated. Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
ความตายคือของขวัญเดียวที่ฉันมอบ
Double kill. An ally has been defeated.
คำสาปของ ท้องทะเลไม่เคยหายไป
Enemy bloodbath.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
หมดเวลาแล้ว
คืน
Enemy ultimate.
ไปกำจัดอุปสรรคทั้งหมดให้ฉัน
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล
Enemy onslaught.
ปล่อยอสูรทะเล
Dragon and Slayer have evolved.
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Dark Slayer has been defeated.
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill!
บาดแผลคือหลักฐานถึงบาปในอดีตของข้า
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้ากลืนกิน ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูร ทะเล
You have defeated an enemy.
ดิ่งสู่ท้องทะเล
skill ultimate
ที่ที่มองไม่เห็น
ยังไม่พร้อม
มักซ่อนอันตรายเอาไว้
Enemy dominating.
คำสั่งถูกประมวล
พวกเจ้าปลดปล่อยอสูรทะเล
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
เลือดของ มันกำลังเรอะ ป้อมในของเราถูกโจมตี
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Your tower has been destroyed.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล เที่ยวอสูรทะเล
An ally has been defeated. Enemy legendary. An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
มักซ่อนอันตรายเอาไว้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ปลดปล่อยอสูรทะเล
Slayer has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ยั้งข้าได้
Your tower has been destroyed.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
นี่คือที่
Double kill.
เที่ยวอสูรทะเล
Shut down.
พวกเจ้ามิอาจ
You have been defeated.
Nice assisting.
Onslaught. Ace. Bloodbath.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
นี่คือที่ของข้า ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่โหดร้าย พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated.
ที่ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ สมบัติของข้าน่ะเหรอไปหาเอาเองสิ นี่คือที่ของข้า ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นี่คือที่ของข้า เฮ้ย พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ผู้อ่อนแอมักมีชะตากรรมที่โหดร้าย นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเล ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
An ally has been defeated.
เที่ยวลืนกิน
An enemy has been defeated. You have been defeated.
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
บ้านรับไปซะ
Nice assist.
An enemy has been defeated.
เรียกกองยานรบมา รับไปซะ
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่
Enemy ultimate.
เที่ยวอสูรทะเล
Shut down.
พวกเจ้า
An ally has been defeated.
ยังข้าได้ ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย เที่ยวอสูรทะเล เฮ้ย นี่คือที่ปลดปล่อยอสูรทะเล
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy.
เจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
Enemy ultimate.
เคลียร์คริปเลนมังกรที
Enemy onslaught.
คำสั่งถูกประมวลผลแล้ว
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Dominating.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล
Shut down.
กลืนกิน
Shut down.
ทะเล นี่
Enemy double kill.
เพื่อนเดี๋ยวไอรีเกิดรอบหน้าเดี๋ยวรวมเอาคองเลยนะดันดันเลนกลางจบจบทีเดียวเลย
เตรียมดูพวกสโมก
An enemy has been defeated.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Infinite Slayer has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
โจมตี
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
ปลดปล่อยอสูรทะเล
You have been defeated. Enemy triple kill. Ace.
จงเป็นของฉันซะ ป้อมในของเราถูกโจมตี